ใส่หลาย
ข้อยก็ใส่หลายมันก็ยังบ่เข้มให้ข่อย
สวัสดีเจ้าค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube มื้อนี้มากินตำซั่วแซ่บเลยจ้ะ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงอีหล่า วันนี้เรามีแขกรับเชิญเยอะแยะตะแปะขายขวด มีหอย หอยกิบกี่ พี่สาวเอามาให้ พี่สาวคนโต เอาถุงมาใส่ขยะเนี่ย หนูมีแคบหมูด้วย แม่ค้าเพิ่นมาขายอัน มาขายปูให้แม่ยายลุ้น แม่ยายลุ้น แม่ยายลุ้น
เอาไปทีละเรื่องนะ คุยไปทีละเรื่อง
แม่ยายลุ้นเล่า
ได้ถาดหนึ่ง
เรานอนอยู่ปูนใต้ฮ่มตะกบ
ตั้งทิ้งไว้ให้
กับยอดผักแคจ้ะ
กวนไป
หนูตำข้าวปุ้นใส่บักแตง แล้วก็ลวกกุ้ง คือเก่า พวกซุมเขาเจ้ากะกวนบักม่วง เขาเจ้ากะกวนไป อากาศหนาวหนาวเด้อมื้อนี้ ข่อยประชด ข่อยประชดอากาศ พวกเจ้าสองคนเว้าค่อยๆนะ ผู้เฒ่าหูหนวกเว้ากันเสียงดังดัง
มันได้แบบแนวตีไข่นะ
เอามายี่
ยังว่าสิซื้ออยู่
ว่าสิคั่นเอาเลย มือคั่นเอาเลย
มือขยำกับไวกว่า แล้วก็จั่งไปกวน ใส่ถุงมือ อีหลีเด้
ก็บอกถุงมือมาใส่ถุงมือกับมีอยู่เด้
ซักซักซักก่อนสิขึ้นกวน ให้มันละเอียดก่อน ตอนแรกเราก็กวนก่อนเลย
มันนี่ซักให้ก็ได้
หน้านั่งซับก่อนเลยจั่งเอาขึ้นกวน
แล้วไปในกะละมังนี่มันหยัง
นั่นละ อันเดียวกันนั่นแหละ
หล่น
เดี๋ยวเอาใส่ไปเลย มาปาดออก เดี๋ยวมันก็
ไปแคบหมูติดคอ
น้ำไง
กินไปอันเดียวรู้สึกเป็นกลืนค่ะ
น้ำเฮียนผู้ใดมีว่าน้ำไอ้นั่นนะ
น้ำหยัง
น้ำขวด มันไกลวะ
ร้านนี้แดงร้านนี้เปียกมันนั่นเด้ เบิดเด้ ได้ไปเอากะทิอยู่เด้
เออ เดี๋ยวไปซื้อมาละ
กุ้งหวานนะ
เบียร์บ่ได้กิน กินแต่กินแล้วแต่ว่า
เขาบ่ขายดอก ถืกจับ
กิน กิน กินเป๊ปซี่
กุ้งหวานมาก
แซ่บๆ พี่น้อง
โหเขาน่าจะแบบว่าไปกินเขาทงเนาะ ไปกินเขาปลาไหม เธอสิไปปลูกผัก เราบ่
แล้วเผื่อมาคงไปลง
เอาไปตอนไหน
ตายมากมา
มือแรงบ่
แต่ไข่
ไปมือแรงบ่
เหี่ยวสุด
ไปมือแรงบ่
เดี๋ยว
ไปมือแรงบ่
ๆแม่สิหดปานใดก็เหี่ยว
แดดแห้ง
แดด ต้น
ไปมือแรงบ่
อืม
เออไหนเด้อ
ปลูกหยังบ่ได้หรือยังว่าจุดหนานี่ปลูกหยังบ่ได้
ดีแต่ดีซะมุ่งจะแล่นให้มันอยู่ต้นหอม ก็ผักอีตู ก็หมึกปีกติดอยู่ ต้นสิงาม ใส่อีหยังให้ฮอร์โมนหยังบ่ใส่
ไอ้เผาไปใส่ฮอร์โมนมันสิตาย
บ่มันหน่อยอยู่บ่
มันแดดทั้งมันแดด
หอยเล็บมาพี่น้อง อันนี้ก็จะเอิ้นบักหอยเล็บมาแล้วมันหอยกิ๊บ
หอยเล็บมาบ่ เพิ่นไปเก็บที่ใส่อยู่คลองบ่
แล้วกลับมา
มีอยู่บ่อยู่คลองเต็มอยู่บ่ไปเล่นน้ำฟูมน่ะ
ช่วงแห้งแล้วเพิ่นปล่อย
บ่
เจ้าคิด
อันนี้มาละ มาละ
ไปกุ้งก็กินไป
เอาไป
กินกับขนมจีนแซ่บเลยนี่
เบิดแล้ว
ปุ่นถาดนึง
ขนมจีนน้ำยา คนกินก็กินไป คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไป เขาว่าข่อยขี้คร้านข่อยก็ยอมรับอยู่ว่าข่อยขี้คร้าน
ข้านแล้วยังจม
อย่าจมให้กูเลยสู
บ่แม่นเด้บ่แม่นคนอื่นจมให้ลาเด้ลาเด้จมหมู่
จมให้คนอื่น
เออขี้ข้านแล้วยังจมให้หมู่อยู่ไหม
ขี้เกียจติเป็น
เอาซักมาเงินมาไปซื้อกะทิมา ถุงมือมายอง
ของเขาเลยกระเด็นออกหาง
กาแฟบ่มาบ่
ว่า
หอยกิ๊บ หอยกาบมาหอยกาบมาหอยกาบมามันจะเป็นคล้ายๆกับหอยแมงภู่แม่นบ่ แม่เฒ่าสองคนนี่บอกกันเสียงดังๆ แม่เยรุ่น แม่เยรุ่นคือแม่หนูเนาะ ลูกสาวมาหา กัได้กำลังใจดีขึ้นเพิ่นกะ ย่างได้บ่แม่นดอกเราเป็นโรคสมออยชนิดหนึ่ง
<laughs>
อย่าถือสาพวกข่อยเด้อเพราะว่าพวกหนูจะเว้ากันแบบนี้แหละสิหยอกกันไป หยอกแม่ให้แม่ด่า ก็สิมีความสุขทั้งแม่ทั้งลูก
แล้วก็สิอายุยืน
เออเพิ่นสิได้อายุยืน
ผู้เฒ่าจมเก่งแม่ผู้ใดจมเก่งเพิ่นอายุยืนเด้อสิบอกให้ผู้ใดอยาก
อีหลีเออ พวกเจ้าอยากเห็นหน้าตาคนเว้าบ่
<laughs>
สาวสาวงามเด้สาวซา สาวงามในหนองอีเท่า เปปเปอร์มินต์ มันก็ผักซีลาวก็แซ่บเด้ เมื่อเช้าเฮ็ดขนมจีนบ่มักใหญ่เฮ็ดเราก็บ่อยากกิน
เกือบมันบ่นั่น
เกือบบ่แซ่บขนมจีนแต่ก็แซ่บ ตำถาดนะคะตำถาด โอ้ย กินแบบนี้เลย ลูกทุ่งดี
กุ้งแซ่บๆพอกุ้งจักตุน
เอาดิล่ะ เวลาโตก็ได้ใส่กุ้งตั้งเยอะ กินกับหยอดแค่อ่อนแซ่บดี หยอดแค่อ่อนมันจะมันๆเราจ้ะ ผักข้างรั้ว มาอยู่บ้านเฮา ผักทุกอย่าง บ่ต้องซื้อ
มือเดินหน้าสเติบ
บ่อึดแต่แนวสิกิน ผักขี้เหล็กยอดแค ผักมะรุม
มันกินไร อีหลอกอีไล่เฮ็ดไข่ในโคก
กินได้ทุกอย่าง
บ้านบ่ได้เซาเขาบ่ได้ซื้อเศรษฐกิจจังซี้ มาอยู่บ้าน
มาอยู่บ้านมา
แต่ก็อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องผู้ใดยังมีหนี้สินมีภาระอยู่ ก็สู้เอาเด้อ
ก็แม่นความน่า
สู้เอาสู้เอา โคตรพ่อโคตรแม่งมาโควิดโคเวิดนี่โรคห่าโรคภาคเพิ่นว่ามันตายไปแต่ชาติที่แล้วเถอะเนาะอีพ่ออีแม่ ผู้ใดมีความคิดเห็นคือข่อยแน่ย้อนได้มันนายกฮาๆนี่แหละผู้ใดก็ด่าแล้วแต่บักฮาบักฮาแหมคนอีสานแหม มันก็เลยตายทั้งประเทศเลยบัดนี้มันจะจือบ่ หาตัวบักใหญ่มันสิเมื่อใดจังใดถ้านายกบ่ตายผู้ใดก็ด่าบักฮาบักฮาอยู่ทั้งบักฮาบักภาค ให้ละตายได้จังใดประเทศนี้โลกมันสิหายไปได้จังใดอีพ่ออีแม่ไอ้บอกเราจะมาเยี่ยมชมประชากรอยู่อีสานเด้อข่อยย้านแฮง ทุกมื้อนี้ข่อยก็ไปรีในหลืมในดงในโคกพุ่นนะ แต่ยังชีวิตข่อยในป่าพุ่นแล้วข่อยก็ดีก็มาโควิด <laughs> ที่หลังมุเจ้าจะด่าลาเด้อนายกเดี๋ยวตัวลั่นเนี่ยบักฮาบักภาคเนี่ยจะด่าคำนี้ ต่อไปด่าบักพี่ปอบกินตับกินไตมันแน่ บักพี่ปอบกินตับกินไตสูก็ด่าไปบ่แม่นว่าโอ๊ยบักฮากินปอดกินตับกู จำพวกผู้ใดตายไปเสกเบิ่งปอดก็หาย ไตยังอยู่ โอ๊ยตายแล้ว
สุดหล่อมานี่มาหวัดดีครับคุณยายยังหลกหวัดดีครับยัง หวัดดีครับยัง มานี่เร็ว
หันไปหันไป
หวัดดีครับมานี่ยืนตรงนี้หวัดดีครับเร็ว
ข่อยทราบว่าเราข่อยย่านข่อยตาย
หวัดดีครับยัง
ไม่ได้ตายย้อน
หวัดดีครับเร็ว
บักฮานั่นเด้ข่อยย่านข่อยตายย้อน กระสุนบักฮา
อย่าหันหน้านี้อ้ายโควิด
น้องโคตรมากับใคร
อ้าย โควิดเนาะ
มาคนเดียว
ขี่รถมาหรือวิ่งมา
วิ่งมา
มันปั่นจักรยานมา
อืม
ทำไม
กินไหม กินเปล่า
อืม
ลบออกไหม อันนี้มัน ข่อยย่านข่อยถือบักฮายิ่ง
โอ้โหกินข้าวยังลูก โอ้โหกินข้าวยัง ไม่หิวเหรอ
ไม่
กินขนมจีนไหม
นี่กินนี่มันจะกินส้มตำเอา
มีขนมจีนเอาไหม
เอากินกิน ช้อนส้อมแม่เอา
เจ้ากินได้แล้วเหรอ
ร้อน น้องคนร้อนหิวน้ำ
นู่นไงน้ำใหญ่
บริการตนเอง อย่ามาใช้ฉัน
รู้ได้ยังไง
ฮะ
รู้ได้ไงว่าแม่มานี่
ก็รู้ไงยายบอก
นะ
ที่นี่กาฬสินธุ์นะคะอากาศร้อน น่าดู
กาฬสินธุ์ขาดหาค่ะพี่น้องบ่มีหา มีอยู่ตัวเนี่ยว่าผิดกาฬสินธุ์ลุ่มร่วม แต่เฮียนคนเว้านี่แถวนี้บ่มีได้หาพี่น้องมีแต่หมักปอบหมักอีหยังมันแหน่บ่ มีแต่หมักพี่ปอบแถวนี้
กินไหม
แม่จะทำอะไร
กวนมะม่วง
เจอมะม่วง
กินไหม
กินไหมอร่อยนะ
เอาไหม
กินเพชรได้หรอบ่
มีจุ้งด้วย
สิบ่เป็นสร้างบ่
กินได้ จะกินอะไร นั่นกุ้งก็มี อู้แซ่บครับแซ่บไหนกินข้าวหรือยัง
แม่ปู
ฮะ สวัสดีครับกัน
ไม่มีมือไหว้ไม่ได้
<laughs> เอามือไปไหนล่ะ
ว่างว่างของเล่น
ฮะ
ว่างว่างไอ้ผู้พาไปเซเว่นอีหยังนี่
ไม่ยังมั้ง จะเอาไปปลูก
ไหนพี่ครู
พี่ครูอยู่ในบ้าน
ไปเซเว่นเหรอ
หืม
จะไปเซเว่นเหรอ
โอ้ย
น่าเกลียด
อิ่ม
เพิ่งได้ยิน
<laughs>
ทุเรศทุลัง อร่อยไหม อร่อยก็กินเยอะๆ
ต้องทุเรศทุร่างกันสิละพี่น้องหมกปอบบังคาจังไม่อยากไป
อย่าถือสามันด้วยค่ะ มันคืออีผีบ้า
เพราะว่าเพิ่งรักษามาบางหัน
มันออกจากสีธัญญามา
ก็เลยสิสีบาบาแหน่จักหน่อย
สีบาบาคือจังอยู่ของช่องล่ะ
<laughs> ย้อนข่อยมาอยู่ไกลล้านนั่นล่ะข่อยก็เลยเป็นคิดเพิ่น
เขาเจ้าว่า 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 โควิด โควิดทำผิดข่อยให้ข่อยว่าผู้เดียวประจำ ข่อยทำคลิป YouTube เนาะ เพิ่นว่า
ผู้เฒ่าในผู้สาวค่ะค่ะ
มันเกิน เพิ่นว่ามันเกินมาสั่น หอยกาบม้าอร่อยนะ
สาวซาบานน้อยเฒ่าเด้อค่ะพี่น้อง83ปีเพิ่นยังซาอยู่ สาวซา เอานมจีนอีกไหม
เอานมจีนไหมลูก เอานมจีนไหมเอาใส่น้ำปลาไหม เอาใส่น้ำปลาปะ
มันเหลือแซ่
นี่เดี๋ยวมีแตงโมกินแก้เผ็ดกินนะ กินไหม
อยากกินใส่น้ำปลา
เอาวางใส่นี่เนาะ
ใส่น้ำปลากับใส่ น่าเกลียดทั้งแม่ทั้งลูกเลยพูดเลยไม่รักษามารยาทเลยเนี่ย
มันหัว
ถวยไง
เอายกไปได้ปะ
เหงื่อออกเยอะเลย
ก็ร้อนอ่ะ เป็นซางหรือเปล่าเราอ่ะซางตาลขโมยปะเนี่ย เลี้ยงไม่โต ฟันหลอขี่ไล่
มาละเตี้ย
ทำไมแม่ว่ามาไวจัง ทำไมดูมันปิดเอง
ประตูมันก็ปิดเองมัน automatic ประตู automatic มันก็จะปิดเอง ใส่น้ำปลาแล้วเหรอ
ร้อน พ่อม
นั่นไงซ่อมก็หยิบเองสิ ไม่ได้พิการซะหน่อย สอบผ้าสอบผ้า สอบผ้า พูดอะไร ปะออนกินนมจีน ย่างไปหาจักว่าจักเถื่อบอยู่เฮือน
ป้าบ่ได้ง่ายอยู่ไส อุ้ยเนี่ยทั้งหมดยังบ่ได้ง่ายอยู่
ปะออนมากินตำแตงปะออนกินข้าวแล้วบ่
นางบ่แม่นขาหักขาพับเด้
ว่าหันกับย่างขึ้นไปเด้ แต่ว่าบ่เห็นมีคน เห็นตะบักหน่อยๆนอนอยู่ก็เลยย่างหนี
โอ้แสดงมันเขาไปหาเขาแล้ว
เข้าไปเราเด้อล่ะบ่มีคน ยังบ่ทันได้เข้าไปเห็นเปิดประตูเข้าไปบ่มีคนเลยย่างหนี
เก็บไปแง่บดแดง
ได้บ่เด้อ
เมื่อใดอยู่ห้องประเภทมันเป็นมองอัน
เขาอีผ้าสิลงมือใดอีกนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปถามบัดนี้แม่เดี๋ยวสิบอกพี่เดียว
เฮ้อ
ไปแง่มดแดง
พี่ลอยอีกแล้ว แห่งไปโคกผู้เดียวมันเศร้า
พี่หลอกนี่คือ พี่หลอกนี่ตัวเจ้าของ
ก็เลยว่า อัน เขาเอามิ้วไปไว้ใส่น้อได้ใจคิดวันเถอะได้
เอาไปก็
บักมิ้วบักมิ้วบักเลี้ยวบักมิ้วเตะ
เออมันตายของ
มิวได้น่ะ
มิวลูกนาดานั่นแหละ
เป็นยัง ตายเราบ่แม่นหรอเผาเราบ่แม่นหรอ
เออกับแม่ป้ากับว่าเอามันไปใส่น้อ
เผาแล้ว
เอากระดูกอะเหรอ
บัดนี้ก็เลยคิดว่าเขาเอาขีดเท้าขีหยังมันไปไว้ใส่นอพะนะฮอนหมองกกแดงกกเฟียเขาไข่สุดท้ายไม่แง่แดงว่าสิไปเห็นมันสุดว่าสิไปพุ่นไหม อัน แล้วคิดไปฮอดหันว่าเขาบักนี่ไว้ใส่นอพะนะว่าในใจเขาเอามิ้วไว้ใส่นอ บ่แต่ว่าคิดตกปั๊บแคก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 แลนไปบ่
ไม่อ่อนเข้าอ่อนเลย
ได้ยินแต่เสียงแลนบ่เห็นแนวแลนเด้แต่ว่าหังใบไผ่ใบไอ้หยังอยู่หัวแม่แลนลิดลิดลิดไปอยู่มันเสียงแคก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 ไปไหม ขนหัวลุกตั้งซาบลาบขึ้นมาเฮ้ยพี่หลอกอีหยังคะนี่สนุกว่า หันหลังกลับเลยว่ะ
อยู่สวนเนี่ยบอกว่าป้าไปหาสวนเนี่ย
เออว่าหนึ่งหันไหม
กับปอมอีหยังไปสั่นละย่ำกลางเว้นแท้ๆแดดเปรียงๆอยู่แม่
ยืนเบิ่งอยู่แม่บ่มีแม่
เจ้าใครไปโขกผู้เดียว
มันนี่
มันตกใจหมูเอาเฟื่อนหาเผาพญานง
ได้ปะล่ะคะ
ได้อยู่ ได้จักแก้วนี่แหละป้าไปมือก่อนเนาะบ่มีไปมื้อนี้
อ่อนน่ะ สวัสดิไปห้องเอาถวยมาสิตักไม่ให้เห็นประตูล็อก
ไปมื้อนี้บานเนาแม่ป้า
ไปอีหยัง
ไปมื้อนี้บานเนาแล้วแม่ หมู่บ้านบ่ได้ไปเนาะ ขาดมือเดียวนึง
อะไร
มันเห็นให้แต่ติดตามตอนต่อไป
นั่นไปอีหยังมา
ถ้าอย่างนั้น ขอลาไปก่อนนะคะ จะได้กินตำบักแตงแซ่บๆก่อน